สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กของค่าย Suzuki ที่ณวันนี้ยังมีการทำตลาดอยู่ หรือเรียกง่ายๆว่ายังมีขายอยู่ณวันนี้เนี่ยแหละ โดยคันแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือ Suzuki Smash เอฟ ไอ ที่รุ่นล่าสุดมีชื่อว่า Ultimate Edition กับหน้าตาตัวรถที่ยังเหมือนเดิมและลวดลายตัวรถที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาเอาจริงๆก็ต้องยอมรับครับว่าตัวจริงนั้นถือว่าสวยใช้ได้กับสีสันลวดลายที่เขาทำมานะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความทันสมัยนั้น คงต้องบอกว่ามันคือจุดอ่อนของ Suzuki Smash เลยครับ กับสโลแกนที่เขามีชื่อว่าขี่ Smash แล้ว smart อันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างยังดูไม่ smart ครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่ยังโบราณโบราณเป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่ หรือเรือนไมล์ที่ไม่ได้มีความทันสมัยเลย ดูอย่างกับรถ สิบ กว่าปีที่แล้ว หรือจะเป็นเรื่องของระบบกุญแจครับ ที่เรียกได้ว่าตามใครไม่ทัน อย่างตรงรูกุญแจ shutter key เนี่ย เราก็ต้องปิดด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้ปิด auto เหมือนกับพวก Wave หรืออย่างการเปิดเบาะเนี่ยก็ต้องดึงกุญแจออกไปเพื่อไขตรงด้านหลังเพื่อเปิดครับ แบบที่หลายๆคนบูลลี่ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นั่นแหละโดยเรื่องของการเปิดเบาะนะครับ ถ้ายกไปเทียบกับ Yamaha Finn นะ ต้องบอกเลยว่ารถในระดับเดียวกันเนี่ย เทียบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า Finn เขาเปิดจากด้านหน้าแบบชิวๆ ส่วนเรื่องของความจุถังน้ำมันนั้น Smash ก็ถือว่าจุได้น้อยที่สุดกับขนาดถังน้ำมัน สามจุดเจ็ด ลิตร โดยตรงนี้มีเสียงบ่นจากผู้ใช้งานจริงในกลุ่มนะครับ ว่ามันไม่เพียงพอต่อการใช้งาน หมายความว่าเวลาที่คุณออกทริปหรือว่าคุณวิ่ง food delivery เนี่ย คุณอาจจะต้องเติมน้ำมันบ่อยกว่าคนอื่นเขาก็เป็นได้ ส่วนในเรื่องของข้อดีนะครับเอาจริงๆแล้ว Smash เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งนะ กับหน้าตาตัวรถที่ผมรู้สึกว่ามันสวยกว่ารถในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลยครับ ซึ่งความสปอร์ตที่ Smash มีให้นั้นผมถือว่าเขาทำได้ดีนะ เป็นรถที่ดูปราดเปรียวครับ แล้วก็ดูมุดง่าย ความประหยัดเนี่ยเขาก็ถือว่าทำได้ดีนะ กับระบบเครื่องยนต์ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้พัฒนาอะไรมาเยอะแต่ว่าเคลมไว้ที่ หกสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าทำได้ดีกว่า Yamaha Finn นะครับ กับการเคลมเอาไว้ของ Yamaha Finn ที่ประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร แถมผู้ใช้งานจริงๆเนี่ยเขาก็มีการการันตีแล้วนะครับ ว่ามันทำได้ถึง หกสิบ กว่ากิโลเมตรต่อลิตรจริงๆสำหรับ Suzuki Smash โดยตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นข้อดีของพี่ซูได้อยู่ครับ และถ้าถามว่าทำไมหลายๆคนจึงไม่นิยม Suzuki Smash ทั้งที่ว่ามันก็ดูดีใช้ได้นี่นา ก็คงต้องบอกครับว่าด้วยหลายๆปัจจัยในปัจจุบันนี้ครับทำให้คนเลือกซื้อมอเตอร์ไซค์แตกต่างกันมากๆสำหรับกลุ่มรถครอบครัวแบบนี้นะครับที่เรียกได้ว่าค่ายที่มีศูนย์บริการเยอะ ค่ายที่มีราคาไม่แพง และค่ายที่หลายๆคนไว้ใจเท่านั้นนะครับที่ดูเหมือนว่าจะทำตลาดในรถกลุ่มนี้ได้ ซึ่งการทำตลาดของ Suzuki นะวันนี้ค่อนข้างจะสวนทางมากๆนะครับกับกลุ่มผู้ใช้งานตัวรถสไตล์นี้ ด้วยความที่ Suzuki นั้นตั้งราคามาสูงลิบลิ่วนะครับจากเดิมเนี่ยราคาตัวล่างสุดนะครับตัวดรัมเบรกสตาร์ทเท้าเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สามหมื่น ปลายๆเนาะปัจจุบันนี้ราคามันขยับขึ้นมาประมาณ สี่หมื่น กลางๆครับส่วนตัวท็อปนะครับล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับตัวเบาะแดงราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่ มื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยเป็นราคาแนะนำของศูนย์บริการเลยนะครับ ไม่ได้แบบเป็นราคาปั่นราคากระแสนิยมไม่มีนะ อันนี้คือราคาขายจริงๆเลย ซึ่งมันทำให้หลายๆคนนั้นรู้สึกว่ามันสูงเกินไปมันรับไม่ไหวนะครับ คือถ้าเอาไปเทียบกับคู่แข่งต่างๆเนี่ยเขาก็ยอมจะลดทอนในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ อย่าง branding เองเขาอาจจะแบบเออนอกใจซูซะหน่อยละกันไปคบ yamaha ละกัน เพราะว่า yamaha นั้นถูกกว่า แถมในเรื่องของการบริการต่างๆของศูนย์บริการเนี่ยก็ถือว่าค่ายอื่นนั้นแอบทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับกับศูนย์บริการที่เยอะนะครับ การ warranty ที่มันค่อนข้างจะน่าสนใจนะ อย่างค่าย yamaha เนี่ยล่าสุดเขา warranty ว่าไม่จำกัดระยะกิโลนะครับ วิ่งไปเลย ห้า ปีเนี่ยผมจะรับประกันให้คุณเองอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า Suzuki ก็แพ้เขาแบบเต็มประตูเลยครับ เรื่องของศูนย์บริการเนี่ย Suzuki ก็ถือว่ามีน้อยลงมากๆ แถมโปรโมชั่น warranty ต่างๆอะไรก็สู้กับค่ายอื่นๆไม่ได้นะครับแม้ว่าตัวรถจะน่าสนใจ หน้าตาตัวรถสวยงาม หลายๆคนให้ความสนใจ แต่พอเวลาที่จะซื้อจริงๆเนี่ย เขาก็มาคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้ว ก็หนีไปซื้อค่ายอื่นกัน และถ้าเรามามองตลาดอินดี้ของพี่ซูล่ะ จะเป็นยังไง ก็คงต้องบอกว่ามันพอเป็นไปได้อยู่ครับ กับตลาดที่ไม่ได้ต้องการศูนย์บริการ ไม่ได้ต้องการเรื่องของ warranty อะไรมากมายแต่ความต้องการของผู้ซื้อกลุ่มนี้เนี่ยคือความแปลกแหวกแนวและความอินดี้นั่นเอง ผมกำลังพูดถึง Raider J Crossover ครับ มอเตอร์ไซค์กระเทยกึ่งวิบากที่หน้าตาของตัวรถนั้นก็ถือว่ามันค่อนข้างจับหลายแน่นอนสำหรับคนที่ชอบความลุยแล้วก็ชอบความที่มันไม่เหมือนใครนะครับต้องบอกเลยว่า J Crossover เนี่ยผมค่อนข้างจะเจอบ่อยในช่วงหลังๆนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าขณะแถวบ้านผมเนี่ยไม่มีศูนย์บริการหรือตัวแทนจำหน่าย Suzuki ก็ยังมีคนถ่อไปซื้อมาขับขี่กัน ดังนั้นแปลว่ารุ่นนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่พอมีความหวังสำหรับค่ายซูณปัจจุบันนี้นะครับ แม้ว่าราคาตัวรถนั้นอาจจะดูสูงไปนิดนึงสำหรับหลายๆคนด้วยตอนแรกๆเนี่ยเขามีข่าวประมาณว่ามันนำมาจากฟิลิปปินส์นะ ซึ่งฟิลิปปินส์ราคาอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาขายในไทยราคาของมันก็ดีดเป็น ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าสูงขึ้นนิดนึงจากตอนที่อยู่ฟิลิปปินส์นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสูงขึ้นเยอะแล้วนะ เพราะว่ามันมีการอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ มีการปรับราคาในช่วงต้นปีที่ผ่านมามั้ง กลายเป็น ห้าหมื่นเก้าพัน บาท คือมันก็ไม่ใช่แค่ Raider J Crossover อย่างเดียวนะครับที่ปรับราคา คือทุกรุ่นของพี่ซูในตลาดรถสไตล์นี้รถเล็กแบบนี้อะไรเงี้ยเขาปรับราคาหมดเลยนะครับ อันนี้แอบงงเหมือนกันนะว่าขนาดของเดิมเนี่ยราคามันยังไม่ได้สูงอะไรมากมายยังขายแทบไม่ได้เลย แล้วไปปรับราคาแบบนี้เนี่ยมันจะขายได้ยังไงวะอะไรเงี้ยผมก็แอบคิดนะ แต่ก็นั่นแหละคนอินดี้ก็มีตังเสมอนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่ใช้พี่ซูเนี่ยรวยอยู่แล้วนะ ส่วนเรื่องของอะไหล่ต่างๆนะครับ Raider J Crossover เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหามากมายนะครับ หลายๆอย่างผมเชื่อว่ามันแปลงของรถรุ่นอื่นใส่ได้แบบสบายๆเลย แล้วคนที่เล่นรถสไตล์นี้เนี่ยเขาก็เน้นการแต่งรถอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น มันจึงไม่ได้น่าเป็นห่วงเรื่องของ warranty เรื่องของศูนย์บริการอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะครับ คือเจ้า Raider J เนี่ยมันต่างกับ Smash มากๆนะกับกลุ่มผู้ใช้งาน คือผู้ใช้งานตัวรถของ Raider J เนี่ยจะเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าเอ้ย Suzuki เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะ การตลาดเขาเป็นแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแบบอะไรเขาเนี่ยมันจะต้องหา มันจะต้องขวนขวาย หรือมันจะต้องแปลงใส่ คือเขาไม่ได้มีความกังวลอยู่แล้ว เพราะว่าเขาสามารถแปลง เขาสามารถแต่งมันง่ายไปหมดนะครับสำหรับคนที่เล่นรถแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เล่น Smash นะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งอ่ะ คือกะจะขับเดิมๆ ทุกอย่างจะใช้ของศูนย์บริการ จะใช้ของเดิมโรงงาน อันนี้เนี่ยมันจะเหนื่อยนิดนึงตรงที่ว่าเวลาที่คุณเบิกอะไรเนี่ย คุณก็ต้องไปเบิกที่ศูนย์บริการหลักๆของทาง Suzuki นะครับ มันไม่ได้มีแบบเยอะแยะไง ปัจจุบันนี้เนี่ยตัวแทนเก่าๆของ Suzuki อาจจะยังขายอะไหล่อยู่บ้าง แต่เขาไม่ได้ขายรถ Suzuki กันแล้วนะครับ แล้วเราก็อาจจะหาได้ยากนิดนึง เวลาเข้าไปสอบถามอะไรตามร้านอะไหล่เนี่ย ก็อาจจะมีการเขินนิดนึงว่า ฮะ รุ่นอะไรนะ Smash เหรอ เอ๊ะ ไม่มีเลยนะ มีแต่ของ Wave ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผู้ใช้งานตัวรถ Suzuki เนี่ยอาจจะต้องประสบปัญหานี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าในอนาคต ถ้าคุณต้องออกไปหาซื้ออะไหล่คงต้องปวดหัวอย่างแน่นอน ชื่อของมันก็คือ Suzuki Nex Crossover รถ automatic สไตล์ crossover ที่เปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกับการนำ Saluto หนึ่งสองห้า เข้ามาโชว์และถูกแย่งความสนใจไปหมด มันก็เลยทำให้รุ่นนี้จางมาถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งตัวมันเป็นที่ผมเคยเห็นบนท้องถนนตั้งแต่มันเปิดตัวมาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเอง ซึ่งเหตุผลที่มันไม่นิยมเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คงต้องบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันดูขาดขาดเกินๆครับ กับระบบไฟรอบคันที่ดูค่อนข้างจะโบราณโบราณแต่ก็ให้อภัยได้กับคำว่า crossover เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดระบายความร้อนด้วยอากาศ ที่เหล่า biker ได้ยินกันครั้งแรกก็แอบงงว่าเครื่องยนต์ไซส์นี้เนี่ยนะจะเอาไปลุยได้ แถมหน้าตาตัวรถเนี่ยเอาจริงๆนะครับไอ้ลักษณะประมาณนี้เนี่ยทาง Yamaha เขาก็เคยทำไว้เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับกับชื่อของ ที ที เอ็กซ์ ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนนั้นก็ลองเอาไปลุยเอาไปทำ stunt กัน สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นบนท้องถนนเลย และถ้านำมาเทียบกับ ที ที เอ็กซ์ ในยุคนั้นนะครับก็คงต้องบอกว่าสิ่งที่ Nex Crossover เนี่ยจะเหนือกว่า ที ที เอ็กซ์ ก็คือเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็น Full Digital เท่านั้นครับ คือพี่ซูเนี่ยยังใจดีนะ ใส่หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลให้กับรุ่นนี้ แต่ถ้าไม่ใส่มาแล้วตั้งราคาแบบนี้เนี่ยผมจะโกรธมากๆเลยแหละ โดยราคาช่วงแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับในช่วงแรกๆเลยนะ และมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนราคาปัจจุบันนะครับอัปเดตล่าสุดเลยนะอยู่ที่ ห้าหมื่นห กพันเก้าร้อย บาทครับราคานี้บอกเลยนะครับว่าจอดกันเต็มโชว์รูมแน่นอน คือด้วยราคานี้เอาจริงๆนะครับมันสูงมากนะ ถ้าพี่ซูจะตั้งใจขายราคานี้จริงๆเนี่ยผมว่าเหนื่อยแน่ๆครับใจเนี่ยผมอยากให้อยู่ประมาณสัก สี่หมื่นเก้าพัน ดีแล้วครับ ด้วยราคาที่ตัดสินใจง่ายเนี่ยมันทำให้หลายๆคนกล้าซื้อกล้าลองครับ และถ้ารถมันดีจริง มันก็จะพูดกันปากต่อปากครับว่าเอ้ยรุ่นนี้ดีรุ่นนี้จับอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าไอการที่ตั้งราคามาสูงๆแบบเนี้ยจะพูดว่าโอ้ยรถมันดีนะซื้อมาใช้สิแต่พอเราเห็นราคาแล้วเนี่ยความคิดที่เราแวบเข้ามาในหัวก็คือราคาแพงแบบนี้มันจะไม่ดีได้ยังไงวะใช่ไหมล่ะมันก็เลยทำให้หลายๆคนนั้นไม่ได้ตัดสินใจซื้อครับเพราะว่าด้วยเรทราคาประมาณนี้มันมีหลายๆรุ่นครับที่ดูดีดูมีสไตล์มากกว่าจริงๆและอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ในอนาคตอะไหล่จะหายากมากๆแน่ๆเพราะหลายๆคนหลายๆร้านเนี่ยคงไม่ได้สต็อกอะไหล่ของรุ่นนี้กันเอาไว้นะครับกับความไม่นิยมในวันนี้เนี่ยแหละอาจจะทำให้เราเหนื่อยกับการหาอะไหล่ในอนาคตแต่ถ้าหากคุณเป็นคนอินดี้มากพอนะครับผมคิดว่ามันก็น่าซื้อน่าจับจองอยู่เหมือนกันกับรถที่ขับขี่ไปไหนหลายๆคนต้องทักต้องถามคือแบบนี่มันรุ่นอะไรวะเนี่ยรถนำเข้าหรือเปล่ามันอาจจะมีคำนี้โผล่มาก็ได้นะครับด้วยความที่ตัวรถนั้นแทบจะไม่มีวิ่งให้เห็นบนท้องถนนเมืองไทยหลายๆคนเองก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรดังนั้นมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับสำหรับคนอินดี้อาจจะมองว่าเป็นข้อดีสำหรับคนไม่อินดี้อาจจะมองว่าเป็นข้อเสียดังนั้นก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจเจ้า nex crossover คันนี้อยู่ และคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นหนึ่งในรถที่พี่ซูเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะขายจริงๆนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยเขามีการตั้งชื่อมาสคอตกันแล้วนะครับไอ้เจ้ามาสคอตเนี่ยมันก็คือเจ้าลาตัวน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยแหละครับหลายๆคนก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกรุ่นนี้ว่าดองกี้นะครับเป็นตัวละครในการ์ตูนเรื่องนึงนะซึ่งหน้าตาตัวรถเนี่ยมันก็ดองกี้จริงๆนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยพี่ซูเขาก็ตั้งมาสคอตขึ้นมาแล้วนะครับโดยใช้เจ้าลาน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยเป็นมาสคอตนะครับก็มีการตั้งชื่อกันแล้วล่ะล่าสุดไม่รู้ว่าได้ชื่อว่าอะไรนะครับถ้ารู้แล้วในคลิปอื่นๆเนี่ยผมจะมาแจ้งให้ทราบละกันแต่เอาเป็นว่า avenis คันนี้นะครับมีการจำหน่ายแน่ๆในบ้านเรานะครับแล้วก็มีการทดลองขับขี่กันแล้วนะซึ่งหน้าตาของตัวรถนะครับเอาจริงๆนะจากที่เห็นตัวจริงๆแบบตัวเป็นๆที่ไปดูที่งานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี้ยไม่ได้ดูแย่นะ avenis เป็นรถที่ดูสวยงามนะครับแต่ว่ามันอาจจะสวยสู้รุ่นอื่นๆไม่ได้ก็เท่านั้นเองคือมันมีความแปลกนะครับล้อหน้า สิบสอง ล้อหลัง สิบ นิ้วมันเหมือน lead หนึ่งสองห้า แต่ว่าเป็น Lead ในเวอร์ชั่นที่โดนดองกี้ควบคุมนะครับคือหน้าตาเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเนี่ยมันก็อาจจะชอบเลยนะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่สวยนะส่วนตัวผมค่อนข้างจะชอบแล้วคิดว่าเวลาที่ขับขี่ไปไหนเนี่ยมันน่าจะดูเท่ดีนะครับ แบบว่ามันต้องมีคนถามแน่ๆว่ารถนี่มันรถอะไรวะเนี่ย คือมันแปลกมากๆเลยอะตอนที่อยู่ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็รุมรุ่นนี้กันอยู่นะ ซึ่งในเรื่องของฟังก์ชันตัวรถเนี่ยถือว่ามันพอใช้งานได้ดีนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้มาดูดีมากๆนะ วัสดุเนี่ยไปลองจับๆดูแล้วถือว่าโอเคเลย ผมเนี่ยคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ กับสิ่งที่ซูให้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดเลื่อนไมล์ full digital นะครับ ระบบไฟหน้าหลัง แอล อี ดี หรือจะเป็นถังน้ำมันสุดแปลกที่วางไว้ตรงด้านท้ายรถนะครับ อันนี้เนี่ยแอบชอบนะ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเท่นะครับ คือเวลาไปเติมน้ำมันเนี่ยมันน่าจะจ้าบดีนะ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะสะดวกสบายหรือเปล่า สำหรับคนติด rack เนี่ยเขาก็มี rack เฉพาะของรุ่นนี้ให้ติดด้วยนะครับ ดังนั้นมันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับกับเรื่องของการเติมน้ำมัน หากคุณใช้ rack จากทาง Suzuki นะ แต่ถ้าคุณไปซื้อ rack ข้างนอกมาติดเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาได้เวลาตอนเติมน้ำมันนะครับ เอาเป็นว่าสั่งทำพิเศษน่าจะดีกว่า ส่วนเรื่องของราคาตัวรถรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ คนชอบก็อาจจะบอกว่าไม่แพง แต่คนไม่ชอบเนี่ยบอกว่าโคตรแพงก็ได้หรือมั้ง เอาเป็นว่ามันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนตัวผมนั้นก็ถือว่ากลางๆครับ ไม่ได้สูงเวอร์ แต่ให้ดีเนี่ยเปิดมาสัก ห้าหมื่นเก้าพัน น่าจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะด้วยราคาของรถสไตล์นี้หรือว่ารถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สกูตเตอร์แบบนี้ของค่ายอื่นนั้น มีตั้งแต่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทครับ จนถึง เจ็ดหมื่น บาทคือด้วยราคาที่อยู่ หกหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะ มันไปเทียบกับรถที่หลายๆคนบอกว่าแพงอย่าง Grand Filano จาก Yamaha ได้เลยแหละ แต่ก็นะ คนที่ชอบอะไรมันก็ใช่ไปหมดครับ สำหรับตัวผมเองนั้นผมก็สนใจเจ้า avenis เหมือนกันนะ คือมันน่าจะเป็นรถแปลกที่หลายๆคนไม่กล้าซื้อครับ ถ้าผมซื้อมาขับขี่เนี่ยมันน่าจะดูเท่ดี และผมชอบถังน้ำมันที่ถูกวางไว้ด้านท้ายดีครับ มันดูแปลกแหวกแนวมากๆ คือมันดูไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนด้วยนะแล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดยังไงกับเจ้า avenis คันนี้ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ